ประกาศใจหาด
นี้นะครับ กัปตันปาล์มเรากำลังพาออกจากคลองนะครับ กัปตันนี่คลองอะไรครับ
ออกไงวะ
คลองอะไรวะ
กองจางหลาง
ฮะ
จางหลาง
คลองจางหลางเหรอ
จางหลาง
ฉางหลาง
อ่า
ฉางล่าง
จางหลาง
ฉางหลางเลยนะครับอ๋อฉางหลาง
ที่กับโรงแรมห้าดาว
นี่ครับรีสอร์ท
โรงแรมอมรีครับ อมรี
อมรีครับ กำลังออกจากปากคลองนะครับที่ตรังนะครับ วันนี้ไต่จะพาไปเที่ยวเกาะไหนครับ เกาะลอกครับ
ครับสองรอบครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพา ไต่จะพาไปเที่ยวเกาะลอกแต่บอกมองไม่เห็นครับ
น่าจะตรวจสอบรูปครับ เองนะ
อ๋อปากเมง
ถ้าดูทางนู้นจะเป็นรูปคนคล้ายๆคนนอนและปากบวมๆ
อ๋อถึงเรียกปากเมงฮะ
ครับปาก เดี๋ยวมัน วิ่งไม่ขึ้น โอโต้ไปรอเถอะ